ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคุณชวนคน10คนชวนมาวันละคน A มาก่อนเอา A ต่อขวาปั้ง นะครับคุณโบนัสข้อ1ได้แล้วถ้า A เป็น XL คุณได้ไปแล้ว 3,000 จริงไหมฮะแล้ว A ยังมีคะแนนอีก 1,600 คะแนนวิ่งขึ้นไปฝั่งขวาถ้า A เป็น XL นะจริงไหมเอา B มาคนที่2เอา B มาต่อซ้ายได้โบนัสนะครับอีก 3,000 ถ้า B เป็น XL คะแนนของ B ขึ้นฝั่งซ้าย คราวนี้คุณมีคะแนนขึ้น2ฝั่งแล้วจริงไหม มีอ่อนมีแข็งจริงไหม A เขาก็ชวนคนของเขานะ B เขาก็ชวนคนของเขาจริงไหม ห้ามเด็ดขาดเอาคนที่ A ชวนแล้วไปต่อใต้ B ห้ามเอาคนที่ B ชวนไปต่อใต้ A ด้วยไหมใครชวน คนนั้นต้องเป็นผู้แนะนำ คนบางคนไม่เข้าใจ downline ชวนคนมาจับมาใส่กองรวมกันแล้วจับเรียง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 หายนะนะครับเพราะคนคือทรัพยากร นะครับและมันมีผลต่อการขึ้นตำแหน่ง ระดับสูงที่เป็นระดับ diamond แล้วมีโอกาสกินโบนัส all sale ที่ถูกคำนวณจากยอดขาย ทั้งปีทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นเกิดคุณเอาคนที่ A ชวนมาไปต่อ B และไอ้คนนี้เกิดขึ้นตำแหน่ง Emerald แล้วส่งผลให้ B ขึ้นตำแหน่ง diamond แต่ A ไม่ขึ้นนะ เพราะคุณจะเอาคนที่ A ชวนไปให้ B เป็นผู้แนะนำจริงไหม B ได้ตำแหน่ง A ไม่ได้ตำแหน่งถึงวันนั้น A เอาปืนไปยิงคุณนะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาคนของ A ที่ A ชวนใครชวนคนนั้นต้องเป็นผู้
แนะน
แนะนำรู้ไหมครับนี่คือหลักการเลยนะครับและไม่งั้นคุณจะต้องรับเหตุการณ์ ที่มันจะเลวร้ายขึ้นในอนาคตเมื่อคนที่คุณเอาไปต่อผิดฝั่งผิดฝาเนี่ยมันกลายเป็นสาเหตุนะครับของการทะเลาะเบาะแว้งกันแน่นอนนะครับนะเพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาดเพราะฉะนั้น คุณ A ก็ชวนคนของเขา B ก็ชวนคนของเขาคุณเอง ชวน10คนคุณมีสิทธิ์จะไปต่อฝั่งไหนก็ได้จริงไหมใต้คุณฝั่งไหนก็ได้แต่คุณก็เอามาต่อฝั่งละกี่คน ฝั่งละ5อย่างนี้จริงไหมนะครับแบ่งฝั่งมาเท่ากันแล้วกันนะครับเพราะ binary ต้องโต2ฝั่ง balance อย่าไปกองไว้ฝั่งเดียวนะถ้ากองฝั่งเดียวคะแนนมาฝั่งเดียวได้ตังค์ไหม ไม่ได้นะ คุณต้องวาง2ฝั่งให้มัน balance จริงไหมครับนะครับ ถ้าใช้เวลา1เดือน เพราะคุณชวนคน10คนอ่ะถ้าคุณชวนวันละคน10คนก็แค่10วันจริงไหมแต่ถ้าคุณใช้เวลา1เดือนทำตรงนี้เสร็จรับรายได้เกิดขึ้นวันละ 5,000 เดือนละ 150,000 ตลอดชีวิตคุณว่าคุ้มไหม คุ้มไหมถ้าใช้เวลา1 เดือนได้150,000คุ้มไหม คุ้ม ถ้าคุณเป็นคนกินเงินเดือนประจำเดือนละหมื่น 20,000 30,000 40,000แล้วมีรายได้เกิดขึ้นเดือนละ150,000เป็นรายได้เสริมขึ้นมาคุณว่าชีวิตคุณดีขึ้นไหม ดีขึ้น
ดีขึ้น
อีกไหมครับถ้าคุณเป็นชาวไร่ชาวนา แล้วมีรายได้เกิดขึ้นเดือนละ150,000คุณว่าปีนี้นาล่ม3 รอบคุณว่าชาวไร่ชาวนาต้องฆ่าคอต้องแขวนคอตายไหมไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้อง
ต้องเดือดร้อนอีกไหมไม่ต้องแล้ว จริงไหมครับไม่ต้องไปนั่งประท้วงหรือไปนั่งขอให้รัฐเริ่มมาช่วยเหลือต่อไปเพราะเขาไม่ได้สนใจเขาทำไร่ทำนาเพราะ 3,000 บาทมี3พอร์ตนะครับนี่คือคุณ3พอร์ตเหมือนคุณมี3สาขาเซเว่น3สาขาแล้วกัน3พอร์ตนะครับแต่ละพอร์ตมีซ้ายมีขวาของมัน คุณทำเหมือนเดิมชวนคน10คน ชวนมาวันละคน A มาก่อนเอามาต่อฝั่งขวาปั๊บคุณได้โบนัสข้อ1ไปเรียบร้อยแล้วคะแนนของ A นะครับขึ้น2เด้งเลยเห็นไหมถ้า A เป็น XL ก็ขึ้น 1,600 กับ 1,600 เลยเท่ากับคุณได้คะแนน2เด้งนะครับ เอา B มาต่อซ้ายคะแนนก็ขึ้นฝั่งซ้าย2เด้ง จะเห็นว่าพอร์ตที่1มีคะแนนมาซ้ายมาขวาพอร์ตที่1มีฝั่งอ่อนฝั่งแข็งพอร์ตที่1มีสิทธิ์รับรายได้สูงสุดวันละเท่าไหร่วันละ 5,000 จริงไหมฮะ A ก็ชวนคนของเขา B ก็ชวนของเขาขณะเดียวกันคุณก็ชวนคนของคุณคนที่3ของคุณเอามาต่อฝั่งซ้ายเบอร์3นะครับเพราะคุณมีคะแนนฝั่งขวารออยู่แล้วพอเอา C มาต่อนี้ปุ๊บคะแนนขึ้นตรงนี้ปุ๊บก็ทำให้พอร์ตที่3มีซ้ายมีขวาพอร์ตที่3มีสิทธิ์รับ 5,000 แต่คะแนนของ C มันไม่ได้ขึ้นแค่3อันเดียวมันขึ้นนี่ด้วยครับ มันขึ้น2เด้งเหมือนกัน จริงๆแล้วมันไม่ได้ขึ้น2เด้งนะมันขึ้นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ขึ้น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 ไปถึงรหัสสูงสุดเลยครับ ขึ้นถึง upline สูงสุดเลยเห็นไหมครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไม upline ถึงต้องลงมาช่วยคุณจริงไหมเพราะเขาช่วยคุณเขาได้ด้วยไหม เขาได้ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นความสำคัญของจุดนี้คุณไม่ต้องกลัวครับนะว่าจะไม่มีใครช่วยคุณ จริงไหมครับขอคุณมีคนเถอะเขาพร้อมจะลงมาช่วยคุณอ่ะจริงไหมใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้น คนที่4ของคุณครับเอามาต่อฝั่งขวาปั้งคะแนนก็ของ D ก็ทำให้พอร์ตที่2มีสิทธิ์รับ 5,000 นะครับและคะแนนของ C กับ D มันก็ทำให้พอร์ตที่1มีคะแนนเกิดขึ้นตัวนี้ก็ได้รับด้วย ทุกคน เขาก็ชวนคนแล้วขณะที่คุณก็ชวนคนของคุณนะครับแต่คุณต่อครบแล้วจริงไหมที่เหลือคุณก็ต่อลงไปข้างล่างเห็นไหมครับแต่ว่าคุณชวนคน10คนวางฝั่งขวา5ฝั่งซ้าย5แต่ด้วยไซส์ M ครับคุณมีกี่พอร์ต3พอร์ต ถ้าใช้เวลา1เดือนเหมือนกันชวนคน10คนเท่ากันแต่เป็นไซส์ M รับรายได้สูงสุดวันละ 15,000 เดือนละ 450,000 ดีกว่าไหม
ดี
ดีกว่าทำงานเท่ากัน จริงไหมเวลาเท่ากัน แต่ผลตอบแทนเท่ากันไหม
ไม่
ไม่เท่านะและแน่นอนครับทุกคนในที่นี้เขาก็จะ มีการจ่ายค่าบริการ ITS นะครับตามรอบของเขาคุณก็จะมีรายได้ที่มีเสถียรภาพตลอดชีวิตเหมือนกันนี่คือไซส์ M ไซส์ต่อไปคือไซส์ L ครับ7นะฮะเรียงซ้ายเรียงขวาเลยครับเหมือนเดิมชวน10คนเอามาต่อ วันละคนครับ A ต่อฝั่งป้างคะแนนขึ้น4เด้งเลย นะครับเอา B มาต่อฝั่งซ้ายของเบอร์6คะแนนก็ขึ้นฝั่งซ้าย4เด้งพอร์ตที่1มีคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวาพอร์ตที่1มีสิทธิ์รับ 5,000 คนที่3ของคุณเอามาต่อ7นะครับก็ทำให้พอร์ตที่7มีสิทธิ์รับ 5,000 คนที่4มาต่อ6พอร์ตที่6มีสิทธิ์รับ 1,000 คนที่5มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์5คนที่6มาต่อฝั่งขวาเบอร์4คนที่7มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์3คนที่8มาต่อฝั่งขวาเบอร์2คนที่9คนที่10ก็เอาลงมาต่อตรงไหนก็ได้อีกฝั่งละคน เห็นไหมถ้าคุณชวนคน10คน ต่อแบบนี้ ทำแบบนี้เลยนะ ให้ต่อแบบนี้นะนะครับ ถ้าไซส์ L ใช้เวลา1เดือนเท่ากันชวน10คนเท่ากันแต่รับรายได้ทั้งหมด7พอร์ตสูงสุดคือวันละ 35,000 เดือนละ 1,50,000 ถ้าเทียบเท่ากับงานประจำที่ตำแหน่งอะไรครับรายได้เงินเดือนเดือนละล้าน แต่คุณสามารถทำมันได้ภายในระยะเพียงแค่เดือนผมให้เราคุณเลยถ้า3เดือนทำตรงนี้เสร็จคุณว่าคุ้มไหม3เดือนแล้วรับรายได้เดือนละล้านตลอดชีวิตคุณว่าคุ้มไหม
คุ้ม คุ้ม
เพราะคนที่จะกินเงินเดือนเดือนละล้านคุณว่าเขาต้องทำอะไรบ้างครับในองค์กรเอกชนในบริษัทด้วย คุณว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเงินเดือนเดือนละล้านคุณว่าเขาต้องรับผิดชอบคนทั้งองค์กรไหม จริงไหมความรับผิดชอบต้องสูงไหม
สูง
แต่ในธุรกิจนี้ครับคุณสามารถสร้างรายได้เดือนละล้าน คุณก็รับผิดชอบใครครับ องค์กรที่คุณสร้างขึ้น คุณแต่งตั้งตัวเองเป็น CEO ไม่ต้องให้ใครแต่งตั้งคุณแต่งตั้งตัวเอง ดีไหม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและรายได้คุณก็จะมีเสถียรภาพแต่ไซส์ที่ดีที่สุด XL ครับ บางคนถามว่ามี XXL ป่ะหรือ XXXXXL เอาเป็นไซส์เสื้อเลยนะผมไม่ให้พอละแค่นี้พอละ XL พอ15 พอร์ตแบบนี้เลย นะครับแต่ละพอร์ตก็จะมีซ้ายมีขวาของมันนะครับคุณชวนคนวันละคนครับคนแรก A ครับมาต่อฝั่งขวาเบอร์15คะแนนขึ้น8เด้งเลย เห็นไหมถ้า 16,000 นี่ก็ 16,000 1,600 1,600 1,600 1,600 เห็นไหมครับขึ้น8เด้งเลยนะรอไปเรียบร้อยแล้วเพราะคะแนนขาแข็งไม่ล้างทิ้งจริงไหม ที่เราบอกคะแนนขาแข็งไม่ล้างทิ้งจริงไหมเพราะฉะนั้นคะแนนก็จะรออยู่เนี่ย นะครับพอคุณลงบีมาต่อฝั่งซ้ายปั้งคะแนนก็ขึ้นฝั่งซ้ายอย่างนี้ ทุกพอร์ตเลยปุ๊บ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 แต่พอร์ตที่1มีซ้ายมีขวา จริงไหมพอร์ตที่1มีสิทธิ์รับเลยครับ 5,000 จริงไหม คราวนี้คนที่3ของคุณครับก็เอามาต่อ15ปั้ง นะฮะมันก็ทำให้พอร์ตที่5มีสิทธิ์รับพันคะแนนของ C ขึ้นฝั่งซ้าย15ก็ขึ้นฝั่งขวา15ด้วย สะสมอีกเห็นไหม ใช่ไหมจากเดิมทีตรงนี้ 1,600 พอมี C ไปปุ๊บตัวนี้กลายเป็น 21,200 จริงไหมมันก็สะสมไปเรื่อยๆจริงไหมและคะแนนที่ A สร้างขึ้นมาอีกอ่ะมันก็สะสมอีกอ่ะจริงไหมคะแนนก็จะสะสมขาแข็งไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่ยังไม่มีอีกฝั่งหนึ่ง มาตกจริงไหมครับ พอเราคนที่4มานี้ปุ๊บเอาฝั่งนี้มาตกนะฮะปุ๊บก็ทำให้ตรงนี้มี 5,000 คะแนนตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน คนที่5เอามาต่อ13พอที่3ก็มีสิทธิ์รับพันคนที่6มาต่อ12คนที่7มาต่อ11คนที่8มาต่อ10คนที่9คนที่10คนที่11 12 13 14 15 16คนครับ XL คุณแนะนำคน16คน เข้าวันละคนก็ใช้เวลากี่วัน16วัน ก็ใช้เวลา1เดือน แต่ถ้าคุณทำอย่างนี้1เดือนคุณทำอย่างเต็มที่เลยให้เราเต็มที่เลย3เดือนด้วยเอา6เดือนด้วยอ่ะ รับรายได้วันละ 75,000 เดือนละ2,200,000ตลอดชีวิตคุณว่าคุ้มไหม
คุ้ม
จริงไหมโปรเจกต์นี้ให้คุณตั้งเป้าเลยทำงาน3เดือนหรือ6เดือน จริงไหมครับ ทำแบบนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคนหลายคนที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่รู้เหตุผล คุณไม่ทำแบบที่ผมพูด
ดูพี่อูนะแกเลือกมา
คุณต่อ A B C D เสร็จพอคุณได้ E มาแทนที่จะมาต่อตรงนี้คุณจะเอา E ไปต่อใต้ A คุณเอา G ไปต่อใต้ C คุณเอาต่อตรงนี้ เลขตรงนี้คุณไม่ต่อ เชื่อไหมเมื่อคุณมาต่อตรงนี้ ตรงนี้มีรายได้ไหมไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่คะแนนแต่ไม่มีรายได้มีประโยชน์ไหม ไม่มีนะจริงไหมแต่ถ้าคุณมาต่อแบบนี้ คุณมีรายได้เกิดขึ้นนะ
ลองโทรหาแก
จริงไหมจริงไหมครับเพราะ
แกมาเลือก
A อ่ะ
ที่เราลองด้วย
เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วจริงไหม ผมบอกแล้วว่าธุรกิจเราเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเขาจะชวนคนไม่ได้ ใช่ไหมเพราะเขาทุกคนอยากจะให้คนของเขาได้ใช้มือถือราคา ถูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการชวนคน จริงไหมครับแต่ถ้าปัญหาเราคือคุณไปใส่ความคิดที่ผิดให้เขาเท่านั้นเอง นะฮะ ทุกคนมีทรัพยากรที่จำกัด จริงไหมคุณมีคนสมมติคุณมีคน16คนแทนที่คุณจะเอาคนของคุณมาต่อแบบนี้คุณจะเอาคนของคุณมาต่อใต้นี้สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่คุณได้คือคุณมีรายได้ทั้งหมดแค่3กระเป๋า 15,000 แทนที่คุณจะมีรายได้ วันละ 75,000 คุณก็มีรายได้แค่วันละ 15,000 ผมถามว่ารายได้วันละ 15,000 เวลาคุณไปคุยธุรกิจ ครับมีรายได้ 15,000 คุณว่าคนฟังแล้วเขาตื่นเต้นไหมเขาอาจจะไม่ตื่นเต้น แต่ถ้าบอกคุณมีรายได้วันละ 75,000 เดือนละ2 ล้านคุณว่าเขาตื่นเต้นไหมเฮ้ยทำยังไงเหรอ
ตื่นเต้น
บอกด้วยสิ จริงไหม คุณต้องสร้างความสำเร็จและสร้างผลลัพธ์ ให้มันเกิดขึ้นให้เขาเห็นเมื่อเขาเห็นว่าคุณทำได้อย่างนี้ เขาก็